เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกม Skylanders เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้จะมานำเสนอตัวละครที่มีชื่อว่า เกียร์ชิป นั่นเองนะครับนี่เจ้าฮูลาฮูปนะครับเป็นท่าจักรกลนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้นะครับหลายๆคนอาจจะเจอใน arena มาบ้างแล้วนะครับเป็นทีมกันบ้านเนาะซึ่งหัวร้อนมากๆเลยท่านผู้ชมนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี หลักของลุงเองนะครับลุงทำการรี ไอ ดี ใหม่เลยนะครับ ไอ ดี ไฟของลุงที่เล่นมาหนึ่งเดือนลุงตัดสินใจรีทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าหมดคอนเทนต์ในการทำทีมไฟแล้วนะครับเพราะว่าผ่านคอนเทนต์ต่างๆหมดแล้วนะครับเนาะก็เลย มันไม่รู้สึกไม่ทันใจในการปั้นตัวละครทีมอื่นๆนะครับมันต้องใช้เวลาลุงไม่ทันใจอ่ะลุงก็เลยแบบว่า รี ไอ ดี ใหม่เลยเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับลุงก็เลยมาเล่นทีมจักรกลดูท่านผู้ชมมาลองดูนะครับก็เจ้าเกียร์ชิปเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ลุงเคยเจอใน arena แล้วก็หัวร้อนกับมันมากๆนะครับลุงก็เลยอยากรู้ด้วยว่าทำไมมันถึงหลบได้พริ้วไหวขนาดนั้นเลยนะครับก็มาดูที่ skill ของเขาเลยนะครับ skill แรกนะครับจะเป็น skill โจมตีหนึ่งเป้าหมายนะครับแล้วก็จะเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้กับตัวเขาเองเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill สองอันนี้จะเป็นลดแม่นยำฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอัตราแม่นยำลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเกิดว่าบวกกับท่าหนึ่งนะครับก็จะทำให้อัตราการหลบหลีกของเกียร์ชิปเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับและยิ่งโดน skill สองไปด้วยนะครับอัตราความแม่นยำของฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดว่าลดน้อยลงแล้วมาตีเกียร์ชิปที่มีอัตราการหลบหลีกสูงๆอยู่แล้วก็จะตีวืดตีว่าวบ่อยนั่นเองนะครับแต่นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตไหมท่าแรกนะครับกับท่าสองเนี่ยจะไม่มีทำให้ศัตรูน็อกนะครับหรือว่าอัตราการยั่วยุศัตรูเลยนะครับ เราจะต้องใช้ตัวละครคู่บุญของเขานะครับอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะทำให้เกียร์ชิปเนี่ยสามารถยั่วยุศัตรูได้บ่อยแล้วก็ถี่มากขึ้นนั่นเองนะครับโดยที่ skill ยั่วยุของเกียร์ชิปนะครับจะมาเป็น skill passive ซะส่วนใหญ่นะครับแต่มีเงื่อนไขการใช้งานอยู่นะครับก็คือเราจะต้องโจมตีศัตรูที่มีเอฟเฟกต์แยกส่วนติดอยู่กับตัวนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเกียร์ชิปไปโจมตีเนี่ยด้วยท่าหนึ่งหรือท่าสองก็ได้นะครับนะครับแล้วเขาปลดเอฟเฟกต์แยกส่วนของศัตรูออกเนี่ยเขาจะเสกเป็นเอฟเฟกต์ยั่วยุให้กับตัวเขาแทนท่านผู้ชมแล้วก็จะเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้กับตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสี่ turn ด้วยกันนะครับ skill นี้เพิ่มอัตราการหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill แรกเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วมาดูค่าอัตราการหลบหลีกของตัวเขาเองนะครับจะอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วท่านผู้ชมเนาะไม่รวมของสวมใส่หรือว่าอีเทอร์สวมใส่นะครับดูจาก status ตรงนี้ได้เลยนะครับก็อัตราการหลบหลีกก็สูงอยู่แล้วนะครับแต่เวลาใช้จริงๆน่ะ เวลาเขาใช้ skill นู่นนี่นั่นจริงๆนะครับอัตราการหลบหลีกที่ผมทำได้อยู่ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมนะครับแต่ นะครับเขาจะมี passive เป็นเอ่อ passive ผู้นำนะครับหรือว่า skill leader นั่นเองนะครับเขาจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกของตนเองเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการต่อสู้ด้วยนะครับอันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะท่านผู้ชมมาดู skill นี้อีกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็ skill แรกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านผู้ชมถือว่าเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเห็นไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอัตราการหลบหลีกถือว่าสูงมากๆเลยถ้าเกิดว่าอัพ skill สุดนะครับหรือว่าปลดสุดแบบที่ผมทำนะครับ แต่เจ้าเกียร์ชิปนะครับจะมีข้อเสียก็คือนะครับถ้าเกิดว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับหรือว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวละครที่ มีต้านเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับ skill อ่ะจะไม่ค่อยได้ผลท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะพึ่งตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นสายจักรกลเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเนาะเป็นตัวละครที่สามารถใช้ร่วมกับเกียร์ชิปได้นะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้มี skill แยกส่วนนะครับหรือว่า passive แยกส่วนนั่นเองนะครับตัวแรกก็จะเป็นเจ้าโรโบตัวนี้นะครับ skill แยกส่วนจะมีแค่ skill เดียวท่านผู้ชมจะมี skill แรกนะครับอันนี้เนาะก็ทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งตัวแล้วก็ทำให้ศัตรูติดเอฟเฟกต์แยกส่วนนะครับก็จะมีแค่ skill นี้เท่านั้นเองนะครับแต่ลุงก็มีตัวละครตัวนี้นะแต่ลุงไม่ปั้นเขาเพราะว่าการใช้งานมันไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากว่าจะปั้นปลด limit skill ของเขาได้มันก็ใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควรนะครับและอีกอย่างหนึ่ง skill ของเขาโจมตีแค่เป้าหมายตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ลุงเลยไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะปั้นตัวนี้ก็ได้นะครับไม่เสียหายเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าปั้นสุดปลดสุดเนี่ยเขาก็เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูตัวที่สอง ตัวที่สองจะเป็น robot ตัวนี้เองนะครับเจ้ามังกรหุ่นยนต์ตัวนี้เองนะครับ skill แยกส่วนของเขานะครับจะมีแค่ skill สามเนาะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ปลดเป็นระดับหกดาวม่วงนะครับ skill เนี้ย จะไม่มี skill แยกส่วนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม skill เขาจะไม่มีแยกส่วนเลยนะเพราะว่าเขามีแค่ skill เดียวท่านผู้ชมนี่เราต้องทำการอัปเกรดเป็นหกดาวม่วงก่อนนะครับ ก็ skill เนี้ยจะปลดล็อกตอนผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นสามหรือสี่ดาวม่วงนะครับหรือว่าหกดาวม่วงอันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยผมไม่มีแล้วก็ไม่ได้ปั้นนะครับมาดูที่ skill ของเขาเขาก็จะบอกไว้ว่า นะครับเราต้องปลดประมาณหกดาวม่วงก่อนนะครับ skill เนี้ยถึงจะสำแดงผลหรือว่าเอ่อเอฟเฟกต์แยกส่วนออกมานะครับ แต่ข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็คือสำหรับ skill เนี้ยมันโจมตีแม่นยำเสมอท่านผู้ชมต่อให้เป็นเกียร์ชิปก็โจมตีโดนนะครับเกียร์ชิปก็ไม่หลบหลบไม่ได้นะครับบอกเลยว่าหลบไม่ได้ถ้าเกิดว่าเจอพวกตัวที่มี skill โจมตีแม่นยำเสมอหรือว่าโจมตีไม่พลาดเป้านะครับโดนตีแน่นอนนะครับ มาถึงตัวละครที่ผมแนะนำนะครับที่เป็นคู่บนของเจ้าเกียร์ชิปเลยก็ว่าได้นะครับเป็นระดับฮีโร่นั่นเองนะครับสปอคเคสสปอคเคสเขาจะมี skill แยกส่วนนะครับอยู่ที่ skill สองท่านผู้ชมนี่อันนี้จะเป็น skill ที่ยังไม่ปลดหกดาวม่วงนะครับก็เป็น skill เดิมๆเลยจะเป็น skill สองนะครับ อันนี้เขาจะโจมตีศัตรูหนึ่งตัวแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูเนี่ย ติดเอฟเฟกต์แยกส่วนเป็นเวลาสาม turn ด้วยกันท่านผู้ชม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสายสนับสนุนนะครับ มี heal ภายในตัวด้วยนะครับ จะเป็น skill passive ของเขานะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเขาโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์อยู่นะครับ หรือว่าโจมตีศัตรูแล้วทำให้ศัตรูติดเอฟเฟกต์แยกส่วนได้ เขาจะ heal เพื่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวละครตัวนั้นๆ ภายในทีมนะครับ เอช พี ตัวไหนต่ำสุดเขาก็จะ heal ให้ตัวนั้นนะครับ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราอัพสุดแล้วเป็น หก ดาวม่วงแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม skill สองนะครับ จะเพิ่มการโจมตีแบบสุ่มนะครับสามเป้าหมายท่านผู้ชมมีโอกาสโจมตีสูงสุดได้ถึง สาม เป้าหมายนะครับทำให้เกียร์ชิปเนี่ยมีโอกาสเลือกโจมตีตัวละครนะครับได้มากขึ้น แล้วก็จะติดยั่วยุได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับเจ้าสปอร์เคสเนี่ยไปโจมตีศัตรูตัวไหนที่ติดเอฟเฟกต์แยกส่วนอยู่นะครับก็จะเพิ่ม passive การ heal เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ลุงเลยแนะนำเจ้าสปอร์เคสตัวนี้นะครับให้ปั้นคู่กับเจ้าเกียร์ชิปนะครับเพราะว่าเป็นคู่บุญกันในระดับสีม่วงหรือว่าฮีโร่นั่นเองนะครับปั้นง่ายกว่าตัวระดับตำนานนะครับแล้วก็ skill เนี่ย สามารถโจมตีได้สามเป้าหมายด้วยท่านผู้ชมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับปั้นง่ายแล้วก็โจมตีสามเป้าหมายนะครับแต่ข้อเสียของทีมนี้นะครับถ้าเกิดว่าเล่นทีมจักรกลนะครับตัว damage หนักๆจะไม่มีท่านผู้ชมจะไม่ค่อยมีนะครับนอกจากลุงเชนเนาะนี่เห็นไหม Chain Reaction แล้วก็เจ้าแฮปปี้ตัวนี้นะครับเจ้าแฮปปี้ตัวนี้บอกเลยว่า damage หนักจัดจ้านอยู่พอสมควรท่านผู้ชม ถือว่าหนักเลยแหละ แต่ข้อเสียของเจ้าแฮปปี้ก็คือเลือดนะครับ เอช พี เนี่ยน้อยมากๆท่านผู้ชมเป็นตัวอะไรตัวที่บางมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าจัดทีมแบบสามตัวเกียร์ชิปสปอคเคสแล้วก็แฮปปี้นะครับเจ้าแฮปปี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่อ่อนที่สุดในทีมท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า เอช พี อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ขนาดปลดสุดแล้วนะครับนี่ดูใน list แบบนี้นะครับเลือดอยู่ที่ ห้าพัน เองท่านผู้ชม ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเลือด หกพัน เห็นไหม แล้วก็เจ้าสปอคเคสเลือด หกพัน นะครับเลือดน้อยมากๆท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็ต้องเอ่อหาของสวมใส่เพิ่ม defense หรือว่าเพิ่ม เอช พี ให้เขาสักหน่อยนะครับหรือว่าต้องรอให้เกียร์ชิปกับสปอคเคสเนี่ยปั้นสุดแล้วนะครับให้เกียร์ชิปเนี่ยดึงดูดความสนใจให้ได้มากที่สุดหรือว่ายั่วยุให้มากที่สุดนะครับเจ้าแฮปปี้ตัวนี้ถึงจะโจมตีได้แบบเน้นๆนะครับก็คือไม่มีตัวอื่นสามารถโจมตีเจ้าสปอคเคสได้นอกจาก skill โจมตีหมู่ของฝั่งตรงข้ามนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็ลุงจัดทีมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูทีมเนาะรูปแบบทีมที่ลุงจัดนะครับก็จะเป็นทีมจักรกลสายหลบหลีกนั่นเองนะครับก็จะมีเกียร์ชิปสปอคเคสแล้วก็เจ้าแฮปปี้นะครับรวมไปถึงเจ้าแฟลตวิงด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าหลายๆคนเรียกว่ามังกรวิงเนาะแต่ในอนาคตนะครับลุงจะเปลี่ยนเจ้ามังกรวินออกนะครับมาใช้เจ้าซูลูตัวนี้แทนนะครับนี่สมาชิกเต็มแล้วนะครับนี่เจ้าซูลูตัวนี้แหละเนาะเพราะว่าเจ้าซูลูตัวเนี้ยช่วงแรกๆก็ใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่าลุงจัดทีมตัวละครสี่ตัวนะครับมันจะฮิวเพื่อนไม่ทันท่านผู้ชมมันจะฮิวไม่ค่อยทันนะครับลุงก็เลยใช้เจ้าแฟลตวิงไปก่อนนะครับรอให้ทีมตันก่อนแล้วจะหันกลับไปปั้นเจ้าซูลูมาใช้แทนนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดู การผจญภัยนิดนึงมา test ทีมให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็จะเป็นด่านธรรมดานะครับ สี่ขีดเจ็ด เนาะก็จะใช้ตัวละครประมาณนี้สามตัวนะครับซึ่งสองตัวนี้ยังปลดไม่สุดนะครับลุงกำลังจะสุ่มหาเพิ่มเติมแล้วก็จะใช้กุญแจปลดให้เขาสุดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมมาดูว่าทีมนี้ อัตราการหลบหลีกเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่เห็นไหมใช้ skill แรกไปแล้วแล้วก็แยกส่วนแล้วก็ heal เพิ่มเข้ามาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วก็มาดูเจ้าเกียร์ชิปนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ skill แรกซึ่งเพิ่มอัตราการหลบหลีกอยู่แล้วนะครับใส่เป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์ยั่วยุเออเอฟเฟกต์แยกส่วนนะครับเห็นไหมเขาจะลบเอฟเฟกต์แยกส่วนออกนะครับแล้วก็จะมาเพิ่มเป็นยั่วยุให้กับตัวเองเห็นไหมท่านผู้ชมแล้วก็จะเพิ่มกำลังสองนะครับก็จะประมาณนี้ ดูอัตราการหลบหลีกของเกียร์ชิปตอนนี้นะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรวมของเดิมที่มีอัตราการหลบหลีกอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่สามารถหลบการโจมตีได้ดีมากๆท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วก็ skill นี้นะครับอันนี้จะเป็นใบ้นะ skill แรกของเจ้าสป็อกเคสเนี่ยจะเป็นการใบ้ทำให้ศัตรูติดใบ้เอาไว้ลงบอสที่ชาร์จ skill แรงๆก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เจ้าแฮปปี้ตัวนี้จะมี skill ที่ทำให้ศัตรูน็อกได้คือ skill แรกนะครับอันนี้เราต้องจัดสรรในการใช้ skill นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเจอด่านบอสยากๆนะครับท่านผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้นเราปล่อย auto ไปเลยนะครับนี่ ก็จะมีประมาณนี้เนาะเพราะทีมนี้นะครับลุงกำลังปั้นอยู่เนาะยังปั้นไม่สุดนะครับลุงคิดว่าถ้าเกิดว่าปั้นสุดแล้วนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าทีมจักรกลสาย สายพริ้วไหวหรือว่าสายหลบเนี่ยปั้นสุดแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างในการลงด่านเอ่อ สิบขีดเจ็ด hard แล้วก็ด่านหอคอยชั้นห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทีหลังเนาะก็ตอนนี้ทำได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเพิ่งเล่นประมาณวันนี้วันที่ห้าเองนะท่านผู้ชมนะครับมันก็เลยยังไม่สุดเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับนี่ใช้ skill หลบหลีกเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวขอหยุด turn ไว้แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ศัตรูยังไม่ติดเอฟเฟกต์แยกส่วนท่านผู้ชมเพราะว่าเป็น turn แรกเนาะมาดู นี่นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมมันก็เลยยังไม่ combo กันนะครับเพราะว่า skill มันติด delay บาง skill นะครับโอเคก็ปล่อยให้เขาเล่น auto ไปเลยนะครับนี่เขาใช้ skill แล้วหลบหลีกแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม ตอนนี้หลบหลีกขึ้นมาเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะปล่อยให้ไปเลยเนาะก็ใช้ skill นี้โจมตีปุ๊บ อ่ะไม่ติดเอฟเฟกต์แยกส่วนก็จะเป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชมมันก็มีอัตราต้านเอฟเฟกต์อยู่ด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็มีโอกาสไม่ติดด้วยเหมือนกันเนาะแต่แปลกใจก็คือ อัตราแม่นยำเอฟเฟกต์นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะท่านผู้ชมนะครับแต่ศัตรูเนี่ยมีอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราต้านเอฟเฟกต์อ่ะมันก็มีโอกาสไม่ติดสูงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แปลกใจอยู่เนาะต้องทำอัตราแม่นยำเอฟเฟกต์สูงสูงสักหน่อยเนาะประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปผมว่านะครับก็เดี๋ยวปล่อยให้ ทีม auto ไปเลยท่านผู้ชมก็สังเกตการโจมตีเห็นไหมสป็อกเคสหลบการโจมตีได้นะครับแต่ก็จะหลบไม่บ่อยนะครับเพราะว่าอัตราการหลบหลีกของสป็อกเคสแล้วก็แฮปปี้นะครับไม่ได้สูงเหมือนเกียร์ชิปท่านผู้ชมเห็นไหม อ่ะ นี่เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับนี่ใช้ท่านี้ปุ๊บแยกส่วนนี่แต่เกียร์ชิปเมื่อปล่อย auto แล้วเขาจะใช้ skill มั่วๆหน่อยเนาะตัวละครเนี่ยเขาจะใช้ skill มั่วๆนิดนึงนะครับแต่อัตราการหลบหลีกของพวกเกียร์ชิปแล้วก็ทีมจักรกลเนี่ยถือว่าสูงพอสมควรเลยท่านผู้ชม อ่ะ แบตบิงก็ฮิวไปนะครับ นี่ติดใบแต่ไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่ได้ฮิวขึ้นมาเพราะว่าบอสฝั่งตรงข้ามติดเอฟเฟกต์นะครับติดเอฟเฟกต์แยกส่วนอยู่เนาะก็เลยได้ฮิวกลับมานะครับก็จบแล้วเนาะสำหรับบอส สี่ขีดเจ็ด ธรรมดานะครับ เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มารีวิวเจ้าเกียร์ชิปแล้วก็การจัดตัวนะครับสำหรับทำให้เกียร์ชิปเนี่ยพลิ้วไหวดังสายลมนะครับทำให้อัตราการหลบหลีกเนาะแล้วก็ทำให้เกียร์ชิปเนี่ยยั่วยุได้บ่อยๆเราจะต้องใช้ตัวละครตัวไหนนะครับก็คือเจ้าสป็อกเคสตัวนี้เองนะครับนี่ นี่ครับเจ้าสาวเด็กช่างนั่นเองนะครับสาวน้อยเด็กช่างหัวแดงนะครับคู่กันเลยนะครับหรือว่าจะใช้โลโบอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีดวงแล้วก็มีทุนทรัพย์ในการหาตัวซ้ำหรือว่าหากุญแจเจ้าโรโบมาคู่กันสามตัวก็ได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิวทำคลิปคอนเทนต์ต่างๆให้อีกนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องขอปั้นตัวละครให้มันสักเลเวลเจ็ดสิบเพื่อปลดหกดาวม่วงก่อนนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย